สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน กลับมาพบกับอีนางเดียวเนาะค่ะเนาะ พามากินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลย เมื่อเช้าดอกสิบโมงแล้ว ไอ้สิบเอ็ดโมง โมงเดี๋ยวมื้อนี้นางก็ต้องไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานร้านอาหารแต่มื้อนี้เปิดสาย เปิดเปิด เปิดร้านน่ะบ่ายสองแต่ว่าอีนางจะต้องไปถึงร้านน่ะบ่ายโมง อืม ก๋วยเตี๋ยว มันได้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสจ้ะ ห่อหนึ่งมันก็ได้เต็มถ้วยอยู่พี่น้อง มันก็บ่หลายดอกแต่ว่าใส่ผักใส่หรือใส่ชิ้นใส่ใส่หมูใส่เนื้อ มันก็เลยได้พอดีกินคนหนึ่ง อืม เมื่อวานฮ้อนฮ้อนพี่น้องเมื่อวานวันเสาร์ อากาศยี่สิบห้ายี่สิบหกองศา ฮ้อน ฮ้อนแบบ ฮ้อนอ้าว ฮ้อนบ่มีลมเลย คิดว่ามื้อนี้มาฝนสิตก บ่ตก อากาศร้อนนี่คือเก่าแหละมื้อนี้ อืม ลูกชิ้น ซื้อเขากินบ่มีดงบ่มีเด้งหยังเลย ฮ้อนเส้นเล็กเส้นมันเหนียวนุ่มดีพี่น้อง ฟ้าวกินก่อนเดี๋ยวมันจะถึงเวลาแล้ว <laughs> มาแบบฟ้าวๆอีกแล้ว อืมเส้นมันแซ่บ เมื่อวานนี้เลิกงานกลับมาฮอดบ้านสามทุ่ม สามทุ่มกว่า คิดว่าสิ ทำความสะอาดข้างบนก่อนเด้อในห้องนอนห้องนอนเปลี่ยนผ้าปูผ้าปูที่นอน มื้อนี้ตื่นมื้อนี้สิได้ตื่นแต่สายๆมีเวลานั่งเล่นนอนเล่นก่อนก่อนออกไปเฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เมื่อวานพ่อใหญ่ไปตกปลามากลับมาพอดีกันกับอีนางสามทุ่ม สามทุ่มกว่า เราเฮ็ดปลาไปได้สองตัวสามตัว ไอ้นางก็เลยไล่แล้วมาเฮ็ดอัน fiskake กินอาหารแลง มันจะเป็นอาหารของประเทศเขาประเทศนี่แหละ fiskake เนาะค่ะเนาะก็แซ่บอยู่ เหลืออยู่ประมาณสามตัวอีนางก็เลยเฮ็ด แล่เนื้อ ก็สิแล้วสี่ทุ่ม <laughs> บ่ได้ทำความสะอาดซ้ำเมื่อย แล้วก็มื้อนี้ก็ว่าตื่นมาสิเฮ็ดทำความสะอาดก่อนเด้อ บ่ไหว อืม มันร้อน แล้วต้นพ่อใหญ่พี่น้อง หน้าห้องหน้าฮ้อนเงินก็หยุดแฟเรียหยุดพักร้อนไปเที่ยวไปเที่ยว ครอบครัว อยู่โกนโมแตกเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่ อีนางข้าได้เฮ็ดงาน บอกให้เราไปคนเดียวเราก็เราก็บ่ไปเด้อ อืม แซ่บ โอ้ยฮ้อน เปิดหน้าต่างก่อน ฮ้อน ห้องกระจกมันอ้าว อากาศข้างนอกมันฮ้อนโอ้เปิดมาแล้วลมโกก <laughs> แดดออกแล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวอีนางใส่ถั่ว มันก็เลยข้น อืม อืมอืมกัดปากเจ้าของห้ามเนี่ย สิเล่าหยังให้ฟัง เดี๋ยวนี้นี่หน้าเฟซหน้าหน้า หน้าเพจนี่มีแต่ไอ้เรื่องเงินกู้เข้ามา เงินกู้แบบ เพื่อคนไทยในต่างแดนเลยสินะ กู้ง่ายไม่เสียเครดิตไม่เสียบูโรนู่นนี่นั่น อีนางก็บ่ได้สนใจดอกพี่น้อง แล้วบัดทีนี้มันมีอันคลิปของ มีเพจเงินกู้เพจหนึ่งแล้วก็มี คลิปของนักข่าวคนหนึ่งที่ออกมาพูดเงินกู้นู่นนี่นั่นน่ะนะ อืมแต่เขาก็บ่ได้เอ่ยชื่อดอกว่า เงินกู้ของเพจไหนชื่อบริษัทอะไร แต่ว่ามันอยู่ในเพจเพจนั่นเขาก็เอามาลงอีนางก็ว่า เออนักข่าวคนนี้ เพจนี้ก็คงจะเป็นตาเชื่อถือได้อะนะมันคือมาสิให้กู้ง่ายแท้นู่นนี่นั่นอย่างประมาณนี้ ก็เลยทักไปถาม มันก็ให้ add ไลน์ ให้ add ไลน์ส่งเอ่อเป็นแบบว่า ให้กดลิงก์เข้าไป add ไลน์ แล้วก็ จะมีแบบ ให้สแกน คิว อาร์ code กดไปอดไลน์แต่ว่าอีนางบ่ได้กดบ่ได้หยังนะแต่อีนางอ่า add ไลน์ที่ว่ามันมีตัวเลขให้อะนะอืมอีนางก็ลอง กดเข้าไปเบิ่ง กดเข้าไปก็คุย คุยกันกับอันพนักงานเขานั่นล่ะก็ตอบไวอยู่ ให้กู้ได้ตั้งแต่สามหมื่นถึงห้าล้านมาซ้ำ อีนางก็เลยสอบถามนู่นนี่นั่น ว่าเป็นอีหยังอีหยังจังใด กู้แบบใดแล้วบัดทีนี้ เขาบอกถ้าสนใจลูกค้ากดลิงก์เข้ามาแล้วกรอกใบสมัครว่าสมัครจะส่งลิงก์เข้ามาให้ มันก็จะบอกขั้นตรงขั้นตอนกรอก ประวัติของเฮา กรอกใบสมัครบอกประวัติของเฮาให้ถูกต้องอย่างประมาณนี้นะอีนางอีนางก็เลยถามมันว่า อ่าสำนักงานอยู่ที่ไหน เข้าไปสำนักงานจะสะดวกกว่าเรื่องพูดคุยสอบถามอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ส่งเอกสารอะไรประมาณนี้นะ บ่บอกพี่น้องเขาบ่บอกว่าสำนักงานอยู่ไสแล้วก็ส่งกลับมาอีกว่า ถ้าลูกค้าสนใจกรุณากด ลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลแล้วแจ้งแล้วแล้วแจ้งแล้วแจ้งดิฉันด้วยนะคะอย่างประมาณนี้ มันบ่กดแล้วมาให้กดสุ่มสี่สุ่มแปดเนาะ อืม แล้วว่าบ่แม่นแล้วว่ะ คันมันเป็นเงิน เงินกู้ปลอดภัยจริงๆน่ะ มันต้องมีหน้าสำนักงานแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันต้องมีบริษัทมันต้องมีสำนักงานตั้ง บ่บอกว่าสำนักงานอยู่ไส นี่นางก็เลย กดเอ่อเข้าไปเบิ่งคลิปที่ว่านักข่าวคนนั้นเขาโฆษณาในในเพจนั่นน่ะนะ แล้วก็ไปเบิ่งคอมเมนต์มีแต่คนบอกว่าสนใจสนใจขอรายละเอียดสนใจสนใจขอรายละเอียดมันก็จะบอกให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะ add ไลน์ทุกคนเลย อีนางก็เลย อีนางก็เลยซุ่มเข้าไปเข้าไปพูดคุยส่วนตัวกับคนที่เขามาคอมเมนต์น่ะหลายๆคนน่ะนะอีนางก็ทักเข้าไปถามว่าเออสอบถามเรื่องเงินกู้เนี่ยค่ะว่าได้จริงบ่นู่นนี่นั่นเขาก็มีแต่คนบอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกันเขาก็ บ่บ่บ่แน่ใจเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าสมัครไปแล้วก็หายเงียบกรอกข้อมูลหยังไปแล้วก็หายเงียบจังซี่นะอีนางก็เลยว่าสิรอเบิ่งรีวิวดูว่ารอเบิ่งรีวิวว่าคนที่ได้จริงๆดูว่ามันมันอีหลีบ่นะพี่น้อง อืมอันตรายเด้สมัยนี้สิมาบอกให้ ไอ้ add ไลน์ให้กดลิงก์นู่นนี่นั่นสมัยนี้มันก็แฮ่งแบบว่าคนโกงก็แฮ่งหลายอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยคนโกงมิจฉาชีพ call center ก็แฮ่งหลายอยู่แม่นบ่ล่ะถ้าเกิดว่าเขาปลอดภัยปลอดภัยจริงๆเขาก็ต้องเข้าใจลูกค้านะว่าลูกค้าเองก็ย้านอยู่ดีๆสิมาขอข้อมูลข้อมูลให้กรอกข้อมูลบ่ครบถ้วนจะบ้าบ่แม่นบ่อืม ที่นางกดเข้าไปถามกดเข้าไปสนใจนั่น เพราะว่ามันมีนักข่าวคนหนึ่งเขา โฆษณาในในเพจเพจนั่นจังซี่นะพี่น้อง นักข่าวชื่อคุณนวัดอะไรนั่นน่ะผู้ชายน่ะ อืมนวัดจัดให้อะไรน่ะนะ แต่ไม่ได้สนใจที่จะกู้หรอกพี่น้องแต่ว่าสงสัยอะนะ <laughs> บางคนก็บอก กดสมัครใบใบสมัครเข้าไปเป็นปีแล้วไม่เห็นไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลยประท่าน หาเงินเองดีกว่าพี่น้อง มันจะช้าแหน่แต่ได้ชัวร์ อืม ก็อิ่มอยู่ คิดว่าบ่ดอกเนี่ย อิ่มละ พ่อใหญ่เห็นในนางต้มก๋วยเตี๋ยวกระทะบักใหญ่ๆเนี่ย แล้วหัวว่าซั่น <laughs> บางครั้งบางคราวอีนางก็คิดว่าอีนางเป็นแพนิคเด้พี่น้อง อีหลีเด้ บางทีอะ ทำงานซุมื้อซุมื้อมันบ่ได้มีเรื่องเครียดบ่ได้มีเรื่องผิดใจอิหยังผัวบ่ได้นอกใจผัวบ่ได้ด่าบ่ได้มีปัญหาอิหยังกับผู้ใด อยู่ดีมันก็ซึมไปเลย อีนางเนี่ยเป็นเป็นบ่อยอยู่ แต่ว่าบ่ได้เป็นทีนานๆนานๆเป็นทีแต่ว่าเป็นบ่อยอยู่ อยู่ดีมันก็ซึมอยู่ดีมันก็ซึมแบบ ซึมอ่ะ อืมมันซึม มันเหมือนมันมันเครียดมันเสียใจแต่ว่าบ่ได้เครียดอิหยังมากมายเด้พี่น้องมันเหมือนว่ามันซึมมันเงียบไปเลยบ่อยากเว้านำไผบ่อยากเจอไผบ่อยากเว้านำไผ หัวคิดไปเรื่อยเปื่อย บางครั้งบางอารมณ์ก็อยากสิร้องไห้จั่งซี้นะพี่น้องทั้งๆที่บ่มีเหตุผลอิหยังเลยเดะ เออบางทีนี่เป็นนี่เลิกงานเนี่ยขับรถมาเนี่ย เหมือนมันสิร้องไห้เหมือนมัน มันเบื่อมันมันเหนื่อยมันเซ็งสไตล์มันเซ็งกะตายอิหยังก็บ่รู้อะบ่บ่เข้าใจเจ้าของคือกันพี่น้อง บ่ทันบ่ได้มีปัญหาผิดใจอิหยังกับผู้ใดเลยเดะ เออ แล้วก็เป็นอยู่สักพักหนึ่งแล้วมันก็สิหายไปเองจั่งซี้นะ แปลกเดะ <laughs> ถามว่าถ้าคนเราอะ เครียดเหนื่อยมีปัญหา เหงา มันต้องมีคนคุยมันถึงจะหาย แม่นบ่ต้องมีคนคุยต้องมีคนคุยนำคุยคนระบายคนอยู่นำจั่งซี้นะมันถึงจะหาย แต่ว่าอารมณ์ของอีนางนี่ มันบ่อยากคุยกับไผ บ่อยากเจอไผ บ่อยากคุยบ่อยากเฮ็ดบ่อยากอิหยังคือมันซึมไปเลย อืมนางก็เลยมาคิดเอ๊ะกูเป็นแพนิคเปล่าวะ <laughs> เออ เป็นถ้าเป็นเป็นอยู่ประมาณมื้อเดียว มาอีกมื้อหนึ่งต่อมามันมันก็หายเป็นปกติ อืมก็หายเป็นปกติ เพราะปกติอีนางเนี่ยเป็นคนที่บ่ค่อยสุงสิงกับผู้ใดพี่น้องมักอยู่คนเดียวมากกว่าเฮ็ดมักเฮ็ดงานเฮ็ดงานเก็บเงินเฮ็ดงานเก็บเงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อย่างที่เจ้าของตั้งใจจังซี้นะอยู่กับพ่อใหญ่อยู่บ้านเจ้าของวันยุงวันหยุดอีนางก็บ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านผู้ใหญ่ชวนไปตกปลาก็บ่ไปผู้ใหญ่ชวนไปเดินเล่นนู่นนี่บ่ไปบ่มักพี่น้องมักอยู่บ้านมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเจ้าของ กินของแซ่บๆแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์นอนเบิ่งทีวีอยู่โซฟาเป็นคนแบบนั้นบ่ไปท่องบ่ไปเที่ยวไสบ่เข้าในเมืองบ่ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนบ่ไปดงบ่ไปดื่มบ่ไปบ่มัก อืมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ามีบ่บ่มีแต่บ่ค่อยมักไปสุงสิง อยู่แบบอยู่แบบเนี้ยสบายใจเลยพี่น้องค่ะบ่มีเรื่องบ่มีหยังอยู่แบบเนี้ยสบายใจ อืมแต่บางครั้งบางอารมณ์มันแบบ บอกบ่ถูกบางครั้งบางอารมณ์เหมือน เป็นคล้ายๆชนิดที่แบบว่าผัวนอกใจน่ะผัวนอกใจแฟนแฟแฟนนอกใจอะประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้น บางที่อะแต่ทั้งๆที่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังอืมพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้มีปัญหาหยังกับพ่อใหญ่ด้วยงงบางที่เป็นคักๆนี่แม้แม้แต่พ่อใหญ่ก็ยังเข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้องมันรำคาญรำคาญแล้วแบบโอ๊ยบอกบ่ถูกอืมอิ่มแล้วล่ะไปไปงานแล้วอืมไปค่ะคลิปนี้ต่อไปแค่นี้ไปงานก่อนขับรถไปงานเดี๋ยวจะไปทำโอ้โหใส่ชุดนี้ไปเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้มันร้อนแล้วพรคลิปหน้าค่ะ